Toyota Vigo เนี่ยผมเชื่อได้เลยนะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีภาพความทรงจำนะครับบางคนเคยขับมา ซึ่งมันเป็นเครื่องที่ทนมาก แล้วก็มันลุยได้ทุกที่ก็จะมีประมาณ3 change มั้ง คือตัวแรกนี่เขาจะเรียกว่า Vigo นะครับแล้วก็พอเปลี่ยนมาอีกโฉมหนึ่ง MNC เหมือนกัน แต่ว่าโฉมคล้ายๆกัน ก็จะเรียกว่าVigo Smart Cab นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นโฉมแบบ MNC เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่เป็นตัวแบบ all body นะ all ตัวถังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น Vigo Champ ซึ่งตอนนี้ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยเป็นตัว Smart Cab ราคาเนี่ยถ้าเป็นตัวเตี้ยนะมันก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 บวกลบ ในตลาดเนี่ยผมไปลองหาดูแล้วมันอยู่ 200,000 บวกลบ แล้วก็ถ้าเป็นตัวยกสูงเนี่ยราคามันก็อยู่ที่ 200,000 ไปปลายๆบวกลบนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องยนต์ 3.0 อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะอัพขึ้นเป็น 300,000 กว่าๆบวกลบถ้าเป็นตัว G นะคันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยผมได้ลำดับเดียวป้ายแดงแล้วก็เป็นลูกค้าที่เอารถมา turn หน้าร้านนะครับแล้วเป็นลำดับเดียวด้วยนะมีผู้ครอบครองแค่คนเดียวเท่านั้นน่ะได้สภาพมาดีแต่ที่มันมีปัญหานิดนึงก็คือเรื่องของสีสีนี่เรามีการเก็บสีพูดตรงๆเลยนะเวลาเราขายรถเราพูดตรงๆอยู่แล้วนะครับอันนี้มีเก็บสีรอบคันนะเพราะว่าสีเก่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยแต่เครื่องยนต์ดีเครื่องยนต์ทนนะครับเป็นตัว VN Turbo ด้วยสภาพเขาเรียกว่ารอบคันเลยดีกว่าตัวนี้ไฟได้มาโอเคเป็นไฟแบบ multi-reflector หลอดฮาโลเจนได้มาดีมากกระจังหน้ายัง พอดูดีอยู่คือถ้าพูดตรงๆเลยก็คือสวยในรถประมาณปี 11อ่ะผมพูดแค่นั้นนะครับตัดหมอกก็มีให้เรียบร้อยเพราะว่ามันเป็นตัว G นะครับเป็นตัว Smart Cab เขาเรียกว่าเป็นตัว cab เปิดรุ่นแรกๆอ่ะส่วนข้างๆเนี่ยมันก็จะมีซุ้มแล้วก็ล้อแม็กก็จะเป็น Toyota ตรงรุ่นนะครับยางเป็นของ Maxxis ตัวนี้เป็นปี 2020 นะครับสเปคยางที่ 255/70 ขอบ 16 ถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างใหญ่เหมาะสำหรับสายแบบอยากลุยอยากอะไรประมาณนี้นะครับแต่ขับธรรมดาก็สามารถขับได้นะ โอเคกระจกครับโครเมียม ตัวนี้คือโครเมียมครอบนะเพื่อนๆนะโครเมียมครอบโครเมียมครอบคืออะไรคือเอาชุดโครเมียมเนี่ยมาครอบกับกระจกพูดชัดเจนนะผมเป็นคนรีวิวจริงส่วนด้านในเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูแล้วกันนะครับตัว G มันก็จะเป็นตัวจับแบบโครเมียมขึ้นมานะครับยกสูงก็จะมีดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถลุยได้ตลอดแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab สามารถเปิด cab ได้เดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นคือถ้าพูดถึงการใช้งานเนี่ยมันใช้งานมันน้อยเลขมาอยู่แสนกว่าเองนะครับเพื่อนๆแม็กไลเนอร์เนี่ยใช้งานมันน้อยมากมีร่องรอยตามอายุการใช้งานเท่าที่เห็นนะก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นรถสภาพที่ดีในปี 2011 ไฟหลังครับอันนี้โคมแท้จากตัวโตโยต้าเลยนะครับไฟหลังมันของแท้นะครับแต่หลอดฮาโลเจนอันนี้ก็จะมีไฟเรื่องของไฟดวงที่3นะครับมือจับเป็นโครเมียมโตโยต้านะครับตัว G Highlander อยู่ครบสวยๆเลยแล้วก็มาดูความเดิมกันนิดนึงความเดิมเนี่ยมันก็จะดูที่รอยต่างๆนะครับถ้าสมมุติว่ามันมีการแบบเชื่อมมาเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยนะครับมันจะเรียบอันนี้มันจะมีพวกเม็ด spot เม็ดอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างสวยเลย เครื่องยนต์โตโยต้าเนี่ยเขาวิ่งได้ล้านโลจริงไม่จริงผมไม่รู้แต่ว่าที่รู้คือผมมี warranty ด้านในครับสภาพก็ไม่ได้ 100% นะต้องเข้าใจรถมือสองนะครับมันก็จะมีแบบว่ารอยนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เป็นรอยที่น้อยมากอันนี้คือตัวไม้นะครับเขาจะมีความกึ่งไอแบบว่า ข้างในเป็นแบบสีครีมตัดกับสีไม้นะครับยุคโตโยต้าอยู่ละโอเคเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เครื่อง 2.5 นะครับเพื่อนๆ นี่ครับโอ้โหมันชึ่งอ่ะแล้วคุณจะไปกังวลอะไรอ่ะผมมี warranty ให้เครื่องยนต์แล้วก็ชุดเกียร์สูงสุด10ปีหรือ 100,000 กิโลไม่ต้องกังวลแล้ว โอเค อันนี้ผมลองเร่งดูนะครับว่ามันเป็นไงบ้างดูสิเร่งเครื่องโยกอ่ะเร่งจนรถโยกอ่ะสุดยอดอ่ะวีโก้อ่ะเอามาดูดีกว่าพวงมาลัยดูสภาพสิอันนี้รถปี 2011 นะครับสวยไหมพวงมาลัยเดิมนะโอเคเมื่อพูดถึงพวก option เนี่ยมันยังไม่มีmultifunction หรอกแต่ว่าทุกคนเนี่ยถ้าพูดตรงๆกันนะมันไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกนะครับแต่ถ้าตัวนี้ถ้าพูดถึงราคาเนี่ยมันอยู่ 200,000 กว่าๆแล้วที่ผมบอกตอนแรกเดี๋ยวไปดูราคากันจริงๆแล้วกันตอนนี้ดู body ก่อนนะครับตอนนี้เห็นไหมไม่มีลอกไม่มีรอยเลยนะแล้วก็ดูเครื่องเสียงนะครับเป็นชุยุคเป็นยุคแบบเขาเรียกว่าคลาสสิกอะนะครับใช้งานง่ายใช้งานสบายนะครับไม้ก็ยังสวย โอเค แอร์ครับดูสิอันนี้ยังไม่เปิดสุดเลยนะผมกระดิกไหมไม่กระดิกหรอกเพราะว่าผมเซตมาถูกป่ะแต่ว่าก็มีกระดิกนิดๆแหละเกียร์ครับดูดิมันมีกลิ่นอายแบบเมื่อก่อนผมเคยขับอยู่ ค่อนข้างดีเลยเขาเรียกว่าต้นมันจะมานะครับพอปลายเนี่ยมันแผ่วอะไรก็ผมไม่รู้อะผมรู้สึกว่าต้นมันมานะครับเบรกมือนะครับสภาพสวยคันนี้สภาพสวยเลยปุ่มปรับปิดอยู่นี่นะครับเบาะนะครับเป็นเหมือนกำมะหยี่ กำมะหยี่แล้ว detail ก็ค่อนข้างดีนะครับสติกเกอร์นะครับยังอยู่นะเห็นไหมสติกเกอร์นะครับด้านใน cab เปิดได้แบบนี้เลยโอ้โห คุณพี่ พูดเลย คุณพี่สนใจไหมครับคันนี้ ผมเปิดราคาง่ายๆเลย 290,000 บาทผมเปิดแค่นี้พอ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับเพื่อนๆ ผมเปิด 290,000 เพื่อนๆคิดว่าแพงไหมเอ่ยผ่อนอยู่ต่อเดือนประมาณ 6,000 นิดๆละกันผมใช้คำนี้ 6,000 นิดๆเพื่อนๆเอามาเป็นเจ้าของได้เลย โอเคไหมร้านอยู่ที่ลำลูกกาคลอง7ถนนนิมิตรใหม่นะครับใครอยากมาดูตัวจริงใครมาอยากมาทดลองขับนะครับเชิญเข้ามาได้ที่ลำลูกกาคลอง7ถนนนิมิตรใหม่นะครับใครมาไม่ถูกกด Google Map พิมพ์ว่ามาริโอจบเลยนะครับคันนี้ก็รับประกันนะครับโครงสร้างนะโครงสร้างที่ผมพูดไปเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกับกอไม้หากพบเจอยินดีซื้อคืน 100% พร้อมกับค่าตกใจอีกพูดชัดเจนนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็ชุดเกียร์รับประกันให้10ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับใบ certificate มีให้โอเคไหมแล้วก็หากใครตามหาอยู่นะครับอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆเขาได้ดูกันนะครับว่า Hilux Vigo ตัวนี้นะครับตัว Smart Cab 2.5 ตัว G ราคา 290,000 มีรับประกัน 10 ปีหรือ 100,000 กิโล อ่ะโอเคอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับเจอกัน